สปอยสั้นวันพีซตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเก้า วันพีซตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเก้า นี่จะมีเพียง สิบสาม หน้าเท่านั้นนะครับ และตอนนี้ลูฟี่และบอนนี่ที่แปลงร่างเป็นเกียร์ห้าจะเริ่มบวกกับพวกห้าผู้เฒ่ากันแล้วนะครับ เอาละฮะ ก่อนเข้าไปดูก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องผมนิดนึงนะครับ และก็ไปชมกันได้เลย สวัสดีครับ พบกับ Oh See This Studio ช่องของคนรักหนัง การ์ตูน อนิเมะ และ comic เริ่มตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเก้า เนี่ยก็เริ่มต่อจากตอนที่แล้วเลย หลังจากที่ลูฟี่และบอนนี่ได้แปลงร่างเป็นนิกะหรือเกียร์ห้ากันทั้งคู่แล้วเหล่าคนยักษ์ต่างเฮโลกันเต็มที่เลย พวกคนยักษ์ดูท่าทางต่างดีใจและก็เชียร์ลูฟี่และบอนนี่ให้ซัดพวกทหารเรือและห้าผู้เฒ่ากัน และมาสมาคัสนั้นก็พูดว่าการแปลงร่างของไอบอนนี่เนี่ยมันเป็นแค่ของปลอม เป็นแค่เรื่องโกหก และเขาก็เริ่มโจมตี แต่ทางลูฟี่เนี่ยก็แปลงร่างเป็นบอลลูนขนาดยักษ์ เพื่อป้องกันการโจมตีของมาสมาคัสนั่นเอง และลูฟี่ก็เริ่มบอกกับคนอื่นๆว่า ไอสัตว์ประหลาดพวกนี้หรือห้าผู้เฒ่านั่นเองนะฮะ มันสามารถฟื้นฟูตัวเองได้ แทบจะเป็นอมตะเลย แม้จะโจมตีมันเท่าไหร่ก็ตาม มันก็ไม่เป็นไร ดังนั้นวิธีการที่ดีที่สุดคือการโจมตีมันให้กระเด็นไปไกลๆจะดีกว่า ดังนั้นการโจมตีมาสมาคัสนั้น ลูฟี่และบอนนี่ รวมถึงซันจิและแฟรงกี้ก็ด้วย ร่วมมือและร่วมพลังกันโจมตีเพื่อส่งมาสมาคัสปลิวออกไปกลางอากาศเลยทีเดียว และทีนี้นะฮะหุ่นยนต์ยักษ์โบราณเริ่มได้สตินะครับ และก็ฟื้นขึ้นมา มันทำให้หอยทากชนิดพิเศษนะครับ กลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งทำให้ข้อความของเวก้าพังได้ออกอากาศอีกครั้งหนึ่ง เวก้าพังบอกว่าสิ่งที่สืบทอดกันมานั้นเรียกว่าความตั้งใจหรือพินัยกรรมนั่นเองนะครับ และความหวังจะสามารถส่งต่อได้จากรุ่นสู่รุ่น และตอนนี้นะครับเราจะได้เห็นปฏิกิริยาเพิ่มเติมนะครับ จากกลุ่มโจรสลัดบิ๊กมัมและวีวีรวมถึงมอร์แกนด้วยนะครับ และกลับมาที่ลูฟี่อีกครั้งหนึ่งนะครับตอนนี้ลูฟี่ได้สู้กับจูปิเตอร์นะครับและเซนท็อปแมนวอลคิลี่นะครับกำลังมุ่งหน้ามาที่เรือของพวกคนยักษ์เอลบัฟนั่นเอง และทางด้านบอนนี่นะครับก็ดูเหมือนว่าเธอจะหมดแรงและกลายเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง และจากนั้นภาพก็ตัดไปที่ภาพหุ่นยนต์ยักษ์โบราณ เราจะได้เห็นความทรงจำของหุ่นยนต์ยักษ์โบราณ และได้ยินเสียงของจอยบอยโดยเสียงของจอยบอยนั้นจะพูดคำว่าเอมเมดซึ่งเอมเมดมันเป็นคำพูดของชาวฮิบรูโบราณ ตามความเชื่อเนี่ยคำว่าเอมเมดนะฮะมันจะแปลว่าสัจจะหรือการให้สัจจะนั่นเอง และคำพูดของจอยบอยต่อมานะนะฮะก็ต่อว่าเมื่อถึงเวลานายจะต้องและก็จุดๆๆไป ดูเหมือนว่าคำพูดเนี่ยจะทำให้พวกเราคาใจกันอีกครั้งหนึ่ง เราจะต้องอะไรนะ จะต้องต่อสู้ต่อ หรือว่าจะต้องยอมแพ้ หรืออาจจะต้องเปิดใช้อาวุธโบราณทั้งหมด แต่ต้องต่อสู้กับใคร ต้องทำอะไร อันนี้มีแต่โอดะเท่านั้นที่รู้นะครับ ที่เหลือพวกเราก็มโนกันไปเองนะครับ และหลังจากที่สิ้นเสียงของจอยบอยนั้น เราจะได้เห็นหุ่นยนต์ยักษ์โบราณกระโจนขึ้นมาจากทะเลและโจมตีใส่เวอร์คิลี่ และลูฟี่ที่เห็นหุ่นยนต์ยักษ์โบราณก็ตะโกนด้วยความดีใจว่า ว้าว นั่นมันหุ่นยนต์ยักษ์นี่นา และก็เป็นการจบตอนเพียงเท่านี้นะครับ และตอนหน้านะครับสำหรับวันพีซอาทิตย์หน้านะครับ งดนะครับ ถือว่าเป็นข่าวร้ายเลย เนื้อเรื่องกำลังเดือดเลยทีเดียวเชียว และก็จบกันไปแล้วนะครับกับสปอยสั้นวันพีซตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเก้า หากสปอยละเอียดมาเมื่อไหร่ทางช่องจะรีบทำให้ทุกคนได้รับชมพร้อมกับภาพ Official เลยนะครับ และก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe รวมถึงคอมเมนต์คอนเทนต์ที่อยากให้เราทำ และหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณครับ